ตลาด Cryptocurrency เหมือนสนามรบ ถ้าคุณไม่พร้อมคุณโดนฟันแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่ยังไม่ได้มีประสบการณ์เยอะในเรื่องของการเทรด Cryptocurrency วิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งเกร็ดความรู้และข้อคิดให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับในวิดีโอสองวิดีโอที่แล้วที่คอมเมนต์กันเข้ามาผมขอทักทายก่อนนิดนึงนะครับ และจะเข้าเรื่องเลย คุณโฟรเซนนะครับ คุณปริวัติ คุณซอยสี่กุ้ง น่าจะคุณอยู่ซอยสี่นะครับ คุณเบิร์ดทูเฮดผมชอบชื่อนี้มากเลย คุณพี่โคกนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดสาม คุณคมไผ่แข็งแรง คุณไทยฮอตนิวส์ คุณอภินัท นะครับ คุณอีนุช ต้มคารน ขออภัยนะครับ ผมไม่เก่งเรื่องชื่อนะครับ ก็ ยังไงถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ คุณณัฐภูมินะครับ คุณอ๋องจารุพงศ์ คุณ เค เอส ดี ซัน คุณฮาธเนศ และคุณณภาพัฒน์นะครับ แล้วก็ มีพี่ฮุ้ยชาแนลนะครับ ดูทุกคลิป ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ เพราะว่าช่องเล็กๆเนี่ยทุกครั้งที่ มันมียอดวิวยอดไลค์ยอด subscribe ขึ้นเนี่ย แล้วผมเพิ่งผ่าน หกร้อย subscribe มาเนี่ย ผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดู มันทำให้ผมมีกำลังใจที่แบบจะเอาเกร็ดความรู้ใหม่ๆเนี่ย หรือที่ผมมีเนี่ย มาแบ่งกับคนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะ มีอาวุธไปสู้กับเขานะครับ ก็ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ผมชอบมากเลย นะฮะ ผมทดลอง สี่ร้อย บาทนะครับ พี่คมไผ่ ตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็โอนะ เงินเย็นๆ ไม่โอได้ไงครับพี่ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่พี่ได้ แล้วผมชอบมากๆเลยที่คุยกับคนที่พอร์ตเล็กๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีพอร์ตแค่แบบ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท หรือ ห้าพัน บาทนะครับ มีคำถามอะไรถามเข้ามาได้เลย เพราะว่าพอร์ตเล็กๆอย่างนี้เนี่ย คือเป็นพอร์ตจริง เป็นของคนรากหญ้าที่แบบว่าเขาอยากจะศึกษา อยากจะเข้ามาทดลอง และเขาไม่แบบทุ่มสุดตัว เข้าใจไหมฮะ กับอีกหลายๆคนที่แบบมาถึงปุ๊บเงินในบัญชีมี ห้าพัน แล้วแบบลงไปเลย ห้าพัน อย่างเงี้ยนะครับ หรือมีหมื่นหนึ่งลงไป ห้าพัน อย่างเงี้ย ผมว่าเป็นวิธีที่ผิดนะครับ เป็นวิธีที่ผิดที่อันตรายพอสมควร ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ คนที่ไม่มีความรับผิดชอบ แบบไม่ต้องมีความรับผิดชอบครอบครัวอะไรเงี้ย อาจจะลงทุนได้มากกว่า แต่ก็ยังก็ต้องระวังนะครับ เอาละครับ มาเข้าถึงเลยเกร็ดความรู้ที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ที่ผมทยอยทยอยจดไว้นะครับ ก็เรื่องหนึ่งนะครับ มีคนถามเยอะมากว่า เทรดเว็บไหน ดีครับพี่ อ่า เทรดเว็บไหนดี ตลาด Cryptocurrency เนี่ย มันเป็นตลาดใหม่ มันไม่เหมือน Exchange ของหุ้น มันไม่เหมือนกับโบรกของหุ้นนะครับ ที่แบบเขาเปิดมาแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปี แพลตฟอร์มต่างๆที่คุณเห็นเนี่ยมันประมาณ ห้า ปีเท่านั้นเอง ทั้งไทยและเทศนะครับ ของต่างประเทศอาจจะนานกว่าหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่มีเว็บไหนที่ผมแบบชอบเป็นพิเศษ ผมชอบเท่ากันหมดนะครับ ในไทยเนี่ยที่ผ่านกลตแล้วเนี่ยเทรดได้เลยไม่มีปัญหาของต่างประเทศผมเทรดอยู่ สอง เว็บก็คือ Binance กับ KuCoin นะครับ ส่วนเหตุผลที่ผมเทรดต่างประเทศ Binance กับ KuCoin เนี่ยเพราะเขามีประกันนะครับเขามีประกัน ของไทยก็มีประกันเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมจะไม่หนักไปทางแพลตฟอร์มไหนแพลตฟอร์มหนึ่ง ผมจะกระจายเป็น สาม พอร์ต สาม โบรกนะครับ เหตุผลเพราะอะไรบางทีมันล่ม ล่มแล้วพอราคาขึ้น ราคาลงจะขายก็ขายไม่ได้นะครับ เพื่อนๆคงทราบดีนะครับ เร็วๆนี้ก็มีล่มมาล่มนานด้วยนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสามโบรกแบ่งเป็นสามโบรกโบรกที่หนึ่ง ผมจะแบ่งไว้ แบบ day trade แล้วผมไม่ day trade บ่อยนะครับ นานๆที่เห็นโอกาสที่ผมจะ day trade สอง ก็คือระยะยาวนะครับ สาม คือผมกันแบบแผ่นดินไหวฟ้าผ่า แผ่นดินไหวฟ้าผ่าฟ้าผ่าหมายถึงอะไร คนที่เคยเทรดก่อนปี สองพันสิบหก เนี่ยจะจำได้นะครับ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบแปด กัน บิตคอยน์จากหมื่นเหรียญมา ห้าพัน เหรียญภายใน สาม ชั่วโมง ผมนั่งดูกราฟแล้วผมแบบ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าวันนั้นอ่ะ แต่ละคนเนี่ยเสียเงินกันเยอะมากนะครับ มีบ้านบ้านหายมีรถรถหายอ่ะ คนที่แบบถลุมตัวเข้าไปนะครับ เพราะนั้น พอร์ตที่สามผมไม่แตะเลย ผมกันแผ่นดินไหว ถ้าเกิดว่ามันมีวันนั้นวันที่แบบพิโรธขึ้นมาอีกครั้งเนี่ย โอเค ผมพอร์ตที่สามนี่คืออะไร รถถัง นะครับ เครื่องบินนะครับ คือผมเรียกออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องมีไว้นะครับ ต้องมีกันไว้ แล้วก็คือพอร์ตไหนมันแบบว่า มัน เว็บมันล่มอะไรเงี้ย เราอย่างอย่างน้อยเรายังแบบมีไว้สาม สามอันกันไว้นะครับ ก็ ต้องต้องต้องดูให้ดีนะครับ ใครที่ อยากจะลงเงินไปทั้งหมดไว้ในพอร์ตเดียวเนี่ย ผมไม่แนะนำจริง ต่อให้คุณมีเงิน สามพัน บาทเนี่ย ผมว่าเพื่อความสบายใจนะ เอาเว็บละพันเลย นะฮะ เพราะ สามพัน บาทอาจจะเยอะสำหรับคนบางคนนะครับ พี่น้องอาจจะเป็นเด็ก ที่แบบมหาลัยที่เพิ่งหัดเทรดนะครับ มี สามพัน ก็แบ่งไว้เว็บละพันเลย อันนี้สองเว็บนี้มันขายไม่ได้ อย่างน้อยเราขายเว็บนี้ได้นะครับ หรือบางทีเว็บมันล่มมันเทรดไม่ได้ แต่มันส่งเงินได้อย่างเงี้ย มันก็ เราก็ยังทำอะไรได้บ้างนะฮะ เอาละครับ นั่นก็คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือ อย่ายุ่งกับเหรียญเงียบๆ เหรียญเงียบๆหมายถึงอะไร บางเหรียญเนี่ยผมเห็นไม่มีคนเทรดเลย แต่คนแบบเอ้ยชอบเหรียญนี้เพราะอะไร เพราะโปรเจกต์มันดีอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย แล้วมันไม่มี volume ในการเทรด ไม่มีการความสะพัดในการซื้อขายเท่าไหร่ แบบยอดซื้อขายวันหนึ่งแบบไม่ไม่เกินไม่เกินล้านอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้น นะครับ พอจะขายขายไม่ได้ กฎของผมสำหรับคนที่ฝึก day trade ใหม่ๆนะครับ no volume no trade no volume no trade ถ้าไม่มีการซื้อขายแบบสะพัดเยอะๆ ผมไม่ยุ่ง มันเหมือนกับคุณเข้าไปเที่ยวผับ แล้วแบบ เพลงไม่ดังอ่ะแล้วใครจะเต้นอ่ะ นึกภาพออกไหมครับคุณเต้นคนเดียวเพราะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ แบบบางเหรียญเนี่ยเขาปั่นกันในเหรียญเล็กๆที่แบบว่า market cap เล็กๆเนี่ยเขาปั่นกันนะครับและแบบมันไม่ค่อยมีการซื้อขายกันเท่าไหร่มันแบบเดินช้ามากๆเนี่ยต้องระวังนะครับ อ่า อีกอันนึงก็คือ อย่าบ้าเหรียญไหนเหรียญหนึ่ง อย่าแบบโอ้โหผมชอบเหรียญนี้มากผมจะถือจนวันตายเพราะอะไร เพราะว่า บางทีเขาแบบ เขาเล่นกันมาแล้วอะสมมุติว่ามันจากบาทหนึ่งมันไปห้าบาทอย่างเงี้ย แล้วแบบไอคนที่ซื้อบาทสองบาทเนี่ยเขาขายทำกำไรไปแล้วแล้วคุณเพิ่งเข้ามาตอนแบบ สามบาทแล้วหวังว่ามันจะไปห้าบาทไปอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ไปอ่ะคือมันเหมือนกับมะนาวที่เขาบีบน้ำมะนาวออกไปแล้วอ่ะ นะความเปรี้ยวมันหมดไปแล้วแล้วคุณมาคุณต้อง อาจจะต้องรอมะนาวลูกใหม่อีกสักพักหนึ่งอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นต้องคำนี้สำคัญนะครับเขาเล่นกันไปแล้วหรือยัง เวลาเข้าไปอ่านดูในตามเว็บบอร์ดไปตาม Facebook Group อะไรเนี่ยต้องดูว่าเขาเล่นกันไปแล้วหรือยังบางทีคนที่ดอยอยู่เขาเล่นกันมาแล้วแล้วเขาไม่กลับไปเล่นแล้วนะครับเราก็ต้องระวังเจ็บตัวนะครับ อีกอันนึงก็คืออย่ากดหมดแม็ก ผมหมายความว่าอะไรหมายความว่าอย่างที่ผมบอกทำไมผมถึงมีสามพอร์ตนะครับสามพอร์ตไม่เท่าไหร่สมมุติผมมีพันหนึ่งอย่างเงี้ยผมจะเล่นเหรียญนี้พันหนึ่งเนี่ยผมไม่ใช่ซื้อตูมพันหนึ่งเลยนะผมซื้อเลยทีละร้อยทีละร้อยทีละร้อย ค่อยๆทยอย ไม่ใช่กดหมดแม็กเหมือนคุณเล่น พับจี อย่างเงี้ย นะครับคุณไปเอาอาวุธมาได้แบบคุณได้ อาร์ พี จี อย่างเงี้ยแล้วคุณเห็นแบบยิงหมดเลยอ่ะมันศัตรูมาคนสองคนคุณยิงหมดเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น พอตอนที่ทุกคนตายหมดแล้วเหลือกันแค่ สามสี่ คนเนี่ยคุณไม่มีอะไรยิงอ่ะ เช่นกันกับตอนที่ตลาดมันร่วงแบบสุดๆเนี่ย แล้วคุณไม่มีตังค์ซื้ออ่ะนะครับเพราะฉะนั้นอย่ากดหมดแม็กคอยถัวแล้วคอยแบบ เขียนไว้ในโน้ตของตัวเองว่าเราหน่วยละเท่าไหร่ บางคนหน่วยละพันบางคนหน่วยละน้อยบางคนหน่วยละหมื่นแล้วแต่ฐานะของแต่ละคนนะครับก็จะแบ่งเป็นหน่วยวันนี้เราเวลาคนที่โปรเขาคุยเรื่องหุ้นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นหน่วยกี่หน่วยวันนี้ลงไปกี่หน่วยกี่ยูนิตนะครับ อ่า อีกอันนึงก็คือศัพท์ในเรื่องของ Cryptocurrency ผมต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับฝรั่งเขาก็ไม่รู้ศัพท์ Cryptocurrency นะครับถึงแม้ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเยอะ นะครับเหตุผลที่คนไทยหลายคนไม่เข้าใจเรื่อง Cryptocurrency เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเยอะ แต่อย่าให้ศัพท์มันทำให้คุณกลัวนะครับศัพท์ง่ายๆอย่าง เค วาย ซี คืออะไรซาโตชิหมายความว่าอะไรกี่ซาโตชิเท่ากับ บิทคอยน์ เนี่ย พอเห็นปุ๊บเนี่ยอย่าปล่อยผ่านตาและอย่ารอให้ใครแปลภาษาไทยนะครับไปแปลไปอ่านไปกดเอง นะครับเพราะว่า ถ้าไปอ่านของไทยมากๆเนี่ยมันจะแบบรู้ไทยแล้วพอในอนาคตเนี่ยเด็กรุ่นใหม่มันจะรู้ภาษาอังกฤษหมดหรือว่าเวลาคุณเข้าไปอ่านตามเว็บไซต์หรือฟังข่าวเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเนี่ยกว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยนานนะครับเพราะนั้น อย่าคิดว่ามันเรื่องยากเลยคิดว่าเพิ่มความรู้เข้าไปในหัวแล้วกันนะครับเรียนศัพท์ให้มากที่สุด บางทีผมก็อยากจะมาสอนศัพท์เหมือนกันแต่ผมคิดว่ามันจะน่าเบื่อหรือเปล่ายังไงก็ลองพิมพ์กันเข้ามานะครับแต่ศัพท์เนี่ยสำคัญนะครับใครไม่รู้ศัพท์เนี่ยเรียนไปเหอะนะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับ อีกอันนึงก็คือต้องส่งเหรียญนี่ต้องระวังโอ้โหเรื่องนี้ผมโดนมากับตัวเลย ส่งเหรียญต้องระวังนะครับไม่ว่าคุณจะส่งเหรียญอะไรเนี่ยต้องดูให้ดีบางเหรียญมันใช้แค่ address อย่างเดียว นะครับยิงบาร์โค้ดยิงที่อยู่กันไปอย่างเดียวที่ผมโดนมาก็คือเหรียญ Xlm นะครับ Stellar Lumen นะครับ มันมีสองอย่างนะครับมี address และมีอะไรมี memo หรือบางทีใน Bitkub รู้สึกเขียนว่า tag นะครับเพราะฉะนั้น address เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับอันไหนให้มันเขียนว่าที่อยู่ก็ใส่ที่อยู่ไปบางอันเขียน memo หรือ tag เนี่ย ก็เป็นที่อยู่หรือเป็น memo หรือ tag นะ บางแอปหรือบาง exchange เนี่ย barcode มันเป็นของ memo มันไม่ใช่ address นะครับมันไม่ใช่ที่อยู่นะครับต้องดูให้ดีนะครับใจเย็นๆส่งแบบ ทีละน้อยก่อนสมมุติว่าคุณจะส่งปริมาณเยอะเนี่ยส่งแบบกักก๊อกหนึ่งทีละร้อยก่อนแต่ Stellar Lumen มันส่งเร็วแบบว่าสามสิบวิก็ถึงละ ส่งทีละน้อยก่อนแล้วค่อยอัดสมมุติคุณจะส่งหมื่นนึงอย่างเงี้ยคุณส่งไปก่อนแบบห้าร้อยดูดิ ใช้เวลานานไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าส่งคริปโตทีไรเนี่ยผมบอกสมัยใหม่ๆเนี่ยผมเหงื่อออกทุกครั้งนะครับทั้งๆที่อากาศไม่ได้ร้อน เอาละครับก็ดูกันให้ดีนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือผมอยากสร้างสังคมหรืออยากให้สังคม ในกลุ่มของ Cryptocurrency เนี่ยเกาะกลุ่มกันและช่วยเหลือกัน ผมเห็นเยอะมากเลยว่าคือมันไม่มีใครที่จะมาสอนในเรื่องของจริยธรรมการเทรดนึกภาพไหมครับมันไม่มีหรอก แต่คุณต้องเข้าใจอย่างว่าการเทรด Cryptocurrency มันไม่ใช่กีฬาในประเทศนะมันเป็นกีฬาโอลิมปิกมันไม่เหมือนกับ คุณเทรดหุ้นไทยตลาดหลักทรัพย์นะครับคุณเทรดหุ้นไทยเนี่ย มันเฉือนกันแบบ แบบฟันต่อฟันนะครับเพราะอะไร สมมุติมีตัวนี้พรุ่งนี้ใครจะขายนะเขาบอกเลยพรุ่งนี้ตัวนี้จะขึ้นมันก็แบบปั๊มปั๊มปั๊มราคากันไอ้นี่ก็เทเลย แต่ Cryptocurrency มันไม่ใช่ ถ้าอเมริกาดันนะไทยอาจจะขายได้มันไม่มันเราไม่สามารถปั่นกันได้แบบง่ายขนาดนั้นนะครับคนที่รวยที่สุดในโลกเป็นไงล่ะครับอีลอน มัสก์ ปั่น คือไม่ได้ปั่นหรอกคือเขาซื้อ เอ่อบิตคอยน์แล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็ขึ้นแบบ วันหนึ่งนะครับแต่ว่าโอเคละบิตคอยน์นั้นกรณีพิเศษนะครับมันจะขึ้นมันมันคงจะขึ้นไปเรื่อยๆแหละนะฮะแต่หมายถึงว่าอย่างถ้าเอาเสร็จคนไทยเนี่ยมีใครรวยพอที่จะดันบิตคอยน์ไหมแล้วปั่นได้ไหมไม่มี ต้องใช้เจ้าสัวทั่วประเทศรวมตัวกันแล้วแบบอาจจะปั่นได้สักครึ่งวันแล้วก็โดนเทขายหมดนะครับโดนต่างประเทศก็เทขายหมดเพราะฉะนั้น กลุ่มก็เราจะต้องช่วยกัน ใน Facebook Group เนี่ยใน Twitter ผมเห็นเฮ้ย มีคนมาเขียนด่ากันนะเฮ้ยผมมีคนเขียนผมดอยห้าแสนเหรียญนี้ดีไหมแล้วก็ไปเขียนไปแซวเขาผมถามหน่อยว่าได้อะไร มันไม่มีอะไรมันมันไม่ได้อะไรเลยคุณก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้แต่ถ้าแบบเออพี่พี่ลองปรับพอร์ตดูนะพี่ลองอย่างนี้อย่างนี้เพราะอะไร การที่เราบางทีแนะนำเขาเขาก็อาจจะมีอะไรดีๆมาแนะนำเรา ไม่ใช่ว่าคนที่รู้ Cryptocurrency เขาจะรู้ไปหมดนะครับ มันมีเป็นหมื่นเหรียญใครจะไปรู้ล่ะครับ ใช่ไหมฮะเขาคราวหน้าเขาอาจจะมาแนะนำเราก็ได้ เพราะนั้นอย่าสร้างศัตรูคุยกันแบบ พึ่งพากันนะครับ เป็นพี่น้องกัน ผมมีอะไรที่ผมผิดพลาด ผมก็ต้องการให้คนแย้งผมพี่ตรงนี้พี่พูดผิดนะ อย่างนี้ก็พิมพ์ลงมานะครับ ใครที่มีคำถามแล้วแบบเฮ้ยคุณเข้ามาในช่องผมผมคุณเห็นคำถามเนี้ยเขาอาจจะไม่รู้คุณตอบเลยนะครับ ผมไม่ต้องตอบก็ได้คุณตอบเลยอ๋ออย่างนี้นะเอออันนี้แปลว่าอย่างนี้นะนะครับ ช่วยกัน คราวหน้าเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่ผมมีอันเนี้ยผมน่าสนใจไหมอ่า ทีนี้เราก็แบบ win-win กันทั้งคู่นะครับ เพราะนั้นเกาะกลุ่มกันให้ดี อีกอันนึงก็คือระวังในเรื่องของกลโกงเว็บลงทุน เว็บลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้ามาในลักษณะของว่ามาเช่า robot เขาของดีก็มีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แบบมาต่อต้านใครที่แบบเล่นเว็บไนท์อยู่เนี่ย อย่าเพิ่งแบบถล่มผมนะครับ ผมเชื่อว่าของดีก็มีนะครับ แต่ว่าไอ้ของที่แบบมาเช่าเว็บเขาเสียเงินหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาจะแบบ ใช้ robot เทรดให้เราแล้วเราได้ปันผลทุกวันหรือทุกเดือนหรือทุกอาทิตย์เนี่ยเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วได้เงินคืนเนี่ย ต้องระวังให้ดี ระวังให้ดีเลย ผมไม่ยุ่งเลยนะครับ และ คือผมไม่กล้าเลย ผมไม่กล้าแตะเลยตรงนี้อันตรายนะครับ อันตรายมากๆ และบางเว็บที่ไม่ดีเนี่ยก็ทำให้เสียชื่อเสียงในวงการ Cryptocurrency ด้วยนะครับ คุณลองไปคุยกับป้าที่ตลาดเดี๋ยวบอกลงทุนคริปโตเขาบอกอ๋อแชร์ลูกโซ่หลานโดนมาแล้ว นะฮะมันก็เป็นไอ้พวกนี้ อีกอันนึงก็คือในเรื่องของเวลาตลาดขึ้นลงเร็วๆอ่ามือใหม่ทำไงแบบโหมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบเร็วมากเลยวันนี้ ตื่นเต้นนะครับ บางคนเป็นข้าราชการเกษียณเนี่ยเอาเงินมาลงทุนเนี่ย แทบจะขายนะครับ เพราะนั้นผมถึงบอกไง money management ละบริหารเงินให้ดีอย่าเทลงไปให้หมดนะเอาเงินที่แบบพร้อมที่จะเสียค่อยมาลงทุน อย่าเอาเงินค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถมาลงทุนนะเพราะเวลามันเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยเราทำอะไรไม่ถูก แต่สมมุติคุณทำอะไรไม่เป็นเลย คุณแบบมือใหม่เพิ่งเทรดได้แบบเดือนสองเดือนปีสองปี หรือไม่รู้จะทำไงเนี่ย บางทีการอยู่เฉยๆดีที่สุด คือคุณอยู่เฉยๆเลย คุณไม่ต้องไปเต้นตามตลาด ปล่อยให้มันเต้นไป มันเหมือนกับเราแบบ เหมือนรถสิบล้อ มาเข้าวัดอะ ทางเข้าวัดต่างจังหวัดอะฝุ่นตลบเลย คุณจะมองอะไรไม่เห็นเลย แต่พอรถสิบล้อผ่านไปคุณจะเห็น อ๋อ โอเค มันแค่รถสิบล้อ ขนหมูผ่าน นะครับ ขนอ้อยผ่าน พอหลังจากนั้นคุณก็จะค่อยกลั่นกรอง เพราะว่าบางทีตลาดเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fluctuation fluctuate ก็คือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วมันจะทำการอะไรทำการ correction correction คือปรับ ให้ราคามันเหมาะสม อย่างบางทีมันขึ้น สิบ บาท หก บาท สิบ บาท สี่ บาท สิบ บาท สาม บาท สุดท้ายมันกำลังหาราคาที่มันสมดุลกับหุ้นตัวนี้หรือเหรียญตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ด บาท มาลงตัวที่เจ็ดบาทห้าสิบ แล้วมันก็จะวิ่งไซด์เวย์ไปเรื่อยๆนะฮะมัน เวลาทำอะไรไม่ถูก ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ แต่นี้ผมยกตัวอย่าง บางที่อยู่เฉยๆก็เหมือนกับทำอะไรเหมือนกัน บางทีแบบคุณเทรดคริปโตเนี่ยเชื่อไหมบางทีแบบเดือนนึงเงี้ยผมไม่เทรดเลยอะแต่ผมถือว่าผมเทรดอยู่นะ เพราะว่าผมอ่านข่าว ผมดู ผมตาม ผมทุกอย่าง ในช่วงที่ไม่เทรด หรือในช่วงที่เราติดดอย เราเรียนรู้นะครับ เอาเวลามาทำอย่างอื่น อย่าปล่อยให้มันแบบ โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย โดนมาอะไรเงี้ย แล้วแล้วก็ไปมองเป็น negative ไปนะฮะ ก็เอ่อนี่ผมพูดแล้วนะครับ อย่าเยาะเย้ยกันในตามเว็บตามอะไรเนี่ย ไม่ดีนะ มันไม่มีใครได้อะไรเลยนะครับ อย่าคุยคุยทับบางคนแบบโหคุยทับกันอย่างเงี้ยโหยคุณเสียสิบสองล้านเหรอผมเสียสิบล้านอะไรเงี้ย <laughs> แล้วไงอะนะครับ ก็พี่แนะพี่มี solution ไหมอะพี่มีทางแนะนำไหมมีอะไรที่สร้างสรรค์ไหมพี่โยนมา เพราะว่าผมเป็นคนเห็นแก่ได้ และผมต้องการได้ในสิ่งที่สร้างสรรค์ ต้องคิดอย่างนั้นนะครับ อะไรที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ยเขี่ยไปเลยเสียเวลา อีกอันนึงคืออย่าขุดเหรียญในมือถือ ถามว่าขุดได้ไหมขุดได้ ของจริงมีไหมมีดีก็มีเยอะ แต่ไอของไม่ดีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ คุณโหลดแอปมาที่เขาบอกเอ้ยอันนี้ได้กี่ซาโตชิได้กี่ด็อกคอยนะครับ พอโหลดมาแล้วอะไรนะมันบางบางตัวที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะมี bug เก็บข้อมูลเราเก็บ password เราเก็บ password เวลาเราเข้าไป exchange เนี่ยเพราะนั้นเวลาผมใช้ iPad ผมเทรดอะไรเนี่ย iPad ผมนี่คือสะอาดเลยนะครับ จะไม่มีแบบแอปอะไรซี้ซั้วเลยนะครับ จะมีแค่แบบ ไลน์ มี YouTube มี Google แบบธรรมดาสุดๆ ผมจะไม่แบบอะไรซี้ซั้วเลย เพราะว่าผมถือว่านี่แบบนี่คือเครื่องมือทำมาหากินเราเลยอะเราจะมาโหลด ถ้าไอถ้าผมจะมีโทรศัพท์เก่าๆเงี้ยอ่ะใครแนะนำมาให้โหลดนี้เนี่ยผมโหลดหมดอะนะครับ แต่ผมจะโหลดแบบว่า คือถ้าไม่ได้เหรียญเลย หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมปาโทรศัพท์ทิ้งได้เลยนะครับ เป็นแบบรุ่นเก่าที่แบบสนิมขึ้นแล้วเงี้ย โอเค อย่างเงี้ยทำได้ ต้องระวังนะครับ มีเยอะนะครับ เราไม่รู้ยิ่งคนยิ่งไม่รู้เรื่อง ไอ ที เนี่ยเขาบอกโหลด โหลดก็โหลด เป็นไงล่ะฮะ แล้วไม่รู้ว่าวันนี้มันอาจจะไม่เอาเงินเราวันนี้มันอาจจะเงินเราข้างหน้านะครับ อีกอันนึงนี่เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แบบดูทนดูมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ข้อสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของระวังพวกเก็บตังสอน อ่า พวกที่แบบไอเนี่ยเปิดสอนเนี่ยห้าพันหมื่นหนึ่งแล้วแบบโหนักเรียนผมทุกคนกลับไปรวย ที่ดีมีไหมดีมีเยอะมากๆ มีเยอะกว่าที่ไม่ดีนะครับ มีเยอะกว่าที่ไม่ดี แต่ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ เพราะอะไรผมถามหน่อย สมมุติว่าผมบอกว่าเนี่ยคุณมาจ่ายผม สามพัน เนี่ยผมสอนให้นะ แล้วคุณกลับไปสร้างสร้างเงินล้านเลย เฮ้ยผมเอาเวลานั้นมาทำเงินล้านไม่ดีกว่า ผมไปสอนคุณเหรอ นะฮะคุณต้องคิดอย่างนั้นนะฮะว่า ถามว่าโรงเรียนที่ดีเนี่ยเลือกไงก็ต้องไปดูตามรีวิวดูคนที่เขาเรียนจริงมาแล้วเขารู้สึกยังไงมีผลตอบรับยังไงนะครับเรียนดีไหมดีต้องเรียนเรียนดีนะครับผมเองก็เคยไปทั้งอบรมของที่ Exchange เขาเปิดสอนฟรีอบรมที่แบบเสียตังอะไรก็ว่าไปนะฮะผมก็ไปมาหมดในสมัยก่อนในเรื่องตอนที่ผมเน้นไปทางหุ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีมีความรู้แล้วก็ได้ network กับเพื่อนเอออันนี้สำคัญนะได้ network ได้แบบข้อคิดได้อะไรเงี้ยดีแต่ก็ต้องระวังแบบพวกรายย่อยที่แบบดูอาจจะแบบเฮ้ยไม่แพงเลยอ่ะ เฮ้ยโหลดมาเรียนอย่างเงี้ยหรือว่ามาสอนแบบ ไก่ไก่กากาที่แบบแล้วผมจะบอกให้ว่าทุกอย่างที่ผมเรียนมาที่ผมเสียตังค์เรียนมาแล้วนะ ไม่มีอะไรที่ผมหาไม่ได้ใน YouTube เลยผมหาได้ทุกอย่างเลย ถามว่าผมจะหาหรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะมันไม่มีหรอก อาจารย์คนนี้แกเก็บความลับสุดยอดไว้ตลอดชีวิตแล้วแบบจะสอนเฉพาะคนที่มาอยู่ข้างหน้าแล้วให้ตังค์แกไม่มีหรอกครับ นะฮะลูกศิษย์แกรุ่นแรกไปเขาก็ไปทำ YouTube แล้วหรือว่า อย่างเพื่อนผมที่ไปเรียนมาเคยเรียนกับผมเมื่อเป็นสิบปีที่แล้วเนี่ยทุกวันนี้เป็นอาจารย์แล้วแต่เพื่อนผมสอนดีอันนี้ของจริงนะครับ เผื่อว่าแวะเข้ามาดูหาว่านินทานะครับก็ ของจริงก็มีดีและเยอะกว่าของไม่ดี นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดคุณเลือกผิดเนี่ย คุณเสียตังค์ฟรีนะครับพอกลับมาพอกลับมากด YouTube ดูอ้าวตายเต็มเลยนะครับเสียตังค์ฟรี เอาละครับนั่นก็เป็น เกร็ดความรู้แล้วก็ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมแบบมาทำแบบขำๆแบบ แบ่งปันให้กับ เพื่อนๆน้องใหม่นะจริงๆผมมีเยอะมากเลยอะแต่ผมแบบไม่รู้ว่า คือบางคนที่แบบอาจจะมีความรู้แล้วเนี่ยพอมาฟังแล้วแบบเฮ้ยรู้หมดแล้วเสียเวลาเนี่ยพูดทำไมนะครับ กับบางคนที่คือผมขอให้วิดีโอเนี้ย ช่วยคนคนเดียวเนี่ยผม happy ละผมถือว่าผมไม่เสียเวลาละเพราะผมทำขำๆสนุกๆนะครับ นะ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับตอนนี้หกร้อย subscribe แล้วขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆที่ทำให้ผมได้แบบ มี hobby แบบสนุกๆแบบเออมีอะไรมาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ ผู้ที่จะมาสอนทางด้านการเงินการลงทุนเลยนะครับใครจะทำอะไรเนี่ยต้องปรึกษาตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมรู้ไปหมดนะครับอะไรที่ผมพูดผิด พิมพ์ผิดเขียนผิดเนี่ยเพื่อนๆก็แก้มานะครับเราช่วยกัน นะครับ วันนี้ลาไปก่อน DuuTorPai ครับ สวัสดีครับ